ปิดเทอมนี้ใครที่กำลังมองหาที่กินที่เที่ยวที่เดียวกันที่นี่เลยนะครับนันทวันปาร์ค 888 ฉะเชิงเทรามีห้องพักติดน้ำทะเลสีฟ้าสวยงาม หรือจะนั่งรถไฟเพลินๆรอบสวนจะเล่นสวนน้ำมีสวนญี่ปุ่นด้วยนะ หรือจะถีบเรือเป็ดพาเด็กๆดูแพะดูแกะดูควายเป็ดปลามีครบจบจริงๆ เที่ยวเล่นกันเหนื่อยจนหิวมาต่อกันที่อาหารมีเป็นร้อยเมนูเลยนะฮะตั้งแต่อาหารอีสานยันอาหารอิตาลีเลือกกันไม่ถูกเลยบิงซูก็มีนะครับคือมันมีครบจบเลยในที่เดียวนะฮะนันทวันปาร์ค อาหารวันนี้รอจนปลาเนี่ยมันกระพริบตาหลายรอบเมื่อไหร่จะกินสักทีวะนะถ้ามันพูดได้
กระพริบตา ตัวใหญ่มากเลย
พี่นันอยากจะแนะนำอะไร เพราะว่าอาหารบนโต๊ะพี่นันเนี่ย เยอะมาก
โอ้
จริงๆมีเยอะกว่านี้อีกนะ
เยอะประมาณ300เมนู มีพิซซ่ามีอาหารอีสาน
โอ้โห ถามนิดเดียวเอาคนงานที่ไหนมาทำเนี่ยพี่
อ๋อที่กว้างขนาดนี้คนงานก็ต้องวัยรุ่นวัยรุ่นเรียนหนังสือหาเงินเรียนเองค่ะเด็กกำพร้าบ้างแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ไม่มีแยกทางกันบ้างอะไรเงี้ยเราก็สนับสนุนเด็กพวกนี้มาตลอดอยู่แล้ว
ต้องเป็นคนแถวนี้แหละ
ค่ะก็มีโรงเรียนประจำบ้างนะคะเช่นพัทยาไกลสุดเขาก็มาเรียนศาสนาอยู่คลอง22
ก็มันพักแถวนี้
ใช่
เมนูที่เราอยากจะแนะนำที่ร้านนี้เนี่ยมาแล้ววายิบเลยต้องกินหนึ่งอันนี้
แกงส้ม ต้มเล้งเนื้อ
ฮะแล้วก็อะไรนะอีกทีนึงอันนี้ยกหน่อยยกหน่อย
ปลาทับทิมสามรส
ปลาทับทิมสามรส
ปลากระพงเลี้ยงเอง
โอ้สุดยอด
ที่บ้านโพเดี๋ยววันไหนเพจละหมาดต่างถิ่นต้องไปดูบ่อปลากระพง
ไก่ย่างนี่อันนี้อร่อยมากอร่อยมาก
ไก่ย่างก็ หมักเองมีที่เดียวในประเทศไทยเลยนะคะ
มาใหม่พี่ตรงเนี้ยอยู่ในพื้นที่ทั้งหมด15ไร่เลยใช่ไหม
ค่ะ15ไร่
และทุกจุดนี่คือมีของเล่นของอะไรเต็มไปหมดกิจกรรม
ใช่ค่ะ
ในนี้มีอะไรบ้างนะพี่นัน
มีโซนอาหรับด้วยตรงนี้สวยมากเลย
ที่เนี้ยพูดถึงเหมือนสวนสนุกเลยนะถ้าผม
เออใช
อยากจะเปรียบแบบนั้นนะเนาะพี่นันนั่นอะไรนั่นนะข้างๆ
่ โอ้โหตกใจไม่บอกกันก่อนเลยอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวจะพาไปไหนครับเนี่ย
Buffalo คือเขาจะมาตีแปลงค่ะเขาชอบเลนชอบอะไรเงี้ยแล้วก็ค่ะกินฟางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็นึงพาไปลงที่เขาเหรอ
ใช่เขาได้เวลามาโชว์ตัวเด็กๆ
เพื่อนๆครับมันไม่ได้มีเยอะนะครับที่มันมีสวนน้ำแล้วก็มีรถไฟให้นั่งไปถึงห้องพักแล้วก็สามารถโดดจากห้องพักลงน้ำได้เลยหรือว่าจะเป็นสวนน้ำที่เราเห็นแบบนี้เด็กๆเล่นกันอย่างสนุกสนานคือมาแล้วผมมั่นใจลูกเราไม่เบื่อแน่นอนมาครั้งแรกขอสัมภาษณ์เลยแล้วกัน
ครั้ง
อันนี้มา
แรกสัมภาษณ์นี่
สัมภาษณ์นิดเดียวครับนิดเดียว
สวยอันนี้สวยมีดอกไม้
แต่งตัวสวยเลยนี่มาครั้งแรกหรือมาครั้งที่อะไหรฮะ
วันนี้ลูก ครั้งแรกค่ะ
มาครั้งแรกเลย
ค่ะลูกชายมาเป็นชั่วโมงแล้วค่ะ
มานานยังครับเนี่ย
ลูกชายเล่นน้ำจะครบชั่วโมงแล้วค่ะ อีก 20 นาทีค่ะ
<laughs> พ่อแม่เลยเพลินเลย
เขาจบป .6 ค่ะก็เลยเดินถ่ายรูปช่วงนี้ค่ะ
อ๋อ ดีนะ
สวยค่ะ บรรยากาศดีค่ะ คิดว่าจะได้มาอีก
ก็เจ้าของ
อ๋อค่ะ
ไว้ใหม่นะมาอยู่แถวไหนฮะเนี่ย
อยู่ 12 ค่ะ
ไว้มาอีกนะฮะ
ได้ค่ะ
เห็นทางเพจละหมาดต่างถิ่นใช่ไหม
ครับ
ใช่
โซนต่อมาพี่นันเขาเรียกว่าฟูชิมิอินาริถ้าที่ญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะที่เนี่ยเหมือนพี่นันยกฟูชิมิอินาริมาอยู่ตรงนี้เหมือนกันนึกถึงอะไรถึงทำโซนญี่ปุ่น
นึกถึง ก็มันเป็น feel ที่แบบว่าคลาสสิกแล้วก็ เข้ากับทุกบรรยากาศเลย
มีสะพานแดงด้วยอ่ะ
ใช่
พี่นันไปเอา reference มาจากไหนนะใครเป็นคนออกแบบให้
ก็ออกแบบเองหมดเลยค่ะ
นี่เป็นสถานที่อยู่ริมน้ำนะเพื่อนนะที่เขาเป็นคนที่จะมากินข้าวเนี่ยก็มาได้เลยนะ เพราะว่าดูทางเดินเห็นปะมีสะพานเดินข้ามเพื่อไปกินข้าว ขวามือเป็นรถไฟวิ่งผ่าน โอ้โห นั่งชมรถไฟชมวิวน้ำนะครับร้านนันทวันนะครับสิ่งที่มาแล้วไม่ควรพลาดเลยคือไก่ย่างร้านเขาอะผมรับประกันว่าอร่อยมากนะครับด้วยเนื้อไก่ของเขาฉ่ำนะครับแล้วก็มีความหวานของไก่แล้วก็นุ่มมากๆนะครับเพื่อนๆกินให้เพื่อนๆได้ดูนะ ที่นี่มีที่ถ่ายรูปมากมายนะครับ แต่ผมคิดไม่ถึงว่าจะมีเรือกอและที่นำมาจากนราธิวาสขึ้นมาให้ได้ถ่ายรูปที่จังหวัดฉะเชิงเทราใกล้กรุงเทพซะด้วย เรือกอและนี่เป็นเรือหาปลาของชาวประมงใน 3 จังหวัดนะครับกอและเนี่ยครับเป็นภาษามาลายูแปลว่าโคลงเคงหรือล่องลอยนะครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านออกแบบให้เรือหาปลาหัวตัดและสู้กับคลื่นชายฝั่งได้ดีนะครับลำเรือนี้แต่งแต่งด้วยสีสันสวยงามมากพร้อมลวดลายที่ผสมผสานวัฒนธรรมไทยจีนมาลายูกลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นผมนี่ตกใจมากนะครับที่เจ้าของพี่นันทวันเนี่ยเอาเรือขึ้นมาจากนราธิวาสเพื่อที่จะให้ลูกค้าได้ถ่ายรูปอย่างสวยงามที่นี่เพราะว่าไม่มีที่ไหนแล้วที่มีเรือกอและมาตั้งในคาเฟ่แบบนี้นะครับจังหวัดในกรุงเทพหรือว่าจังหวัดที่อยู่ใกล้กรุงเทพนะฮะสุดยอดจริงๆว่าที่เขาเอาขึ้นมาได้นะครับเพราะมันสวยจริงๆและลำใหญ่มาก และตอนนี้ก็มีจุดใหม่นะครับเป็นสวนดอกไม้ที่นั่งรถไฟผ่านข้ามไปได้เลยนะฮะเพื่อนๆครับที่นี่มีอาหารมากมายเลยนะครับมาที่นี่จริงๆได้มาอยู่ได้ทั้งวันนะครับอากาศดีลมดียิ่งตอนเย็นในพระอาทิตย์สวยงามมากนะครับอาหารเขาก็มีหลากหลายให้เราเลือกมากมาย ผมเชื่อว่าได้มาอีกหลายครั้งเพราะอาหารเกิน 300 เมนูนะฮะที่กินที่เที่ยวที่พักที่เดียวกันเปิดบริการทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดติดต่อสอบถามได้เบอร์ 0647897893